วันนี้นะครับเป็นวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2566 ซึ่งก็เป็นวันเกิดของอาจารย์ณัฐนันท์ในปีนี้นะครับ วิดีโอนี้เราก็จะมาพูดคุยนะครับให้ความรู้ กันเหมือนเดิมในช่อง YouTuber ช่วงนี้นะครับข่าวสารต่างๆมากมายเนี่ยก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีทั้งดีและไม่ดี อย่างประเทศเวียดนามนะครับ ก็เมื่อปี2ปีนี้ก็ยังไม่เป็นมหาอำนาจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขยับเขยื้อนมาเป็นประเทศที่เริ่มจะพัฒนาแล้ว ก็ เกาหลีนะครับก็มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นด้าน ภาพยนตร์นะครับ หรือว่าจะเป็นด้าน นักร้อง ด้านอาหารการกินแต่ก็ยังไม่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับยังเป็นประเทศที่ กึ่งพัฒนาแล้วอยู่ ส่วนกีฬา เอเชียนเกมนะครับกีฬาการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อปีที่แล้วผลการแข่งขันเนี่ยเหรียญทองที่เยอะที่สุด ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นประเทศเวียดนาม แล้วก็เมื่อเดือน2เดือนนี้ก็เป็นการแข่งขันเอเชียนเกมนะครับกับเอเชียนพาราเกม ประเทศที่เป็นมหาอำนาจนะครับในเอเชียก็อย่างเช่น ประเทศจีนนะครับที่เป็นระบอบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ หรือว่าประธานาธิบดีเป็นเจ้าของประเทศ ส่วนประเทศไทยเนี่ยก็เป็น ประชาธิปไตยนะครับคือการ เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาบริหารประเทศแล้วก็ กษัตริย์เป็นเจ้าของประเทศนะครับ ไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะครับแห่งเดียวใน โลกใบนี้ หรือว่าเป็นประเทศที่ไม่เคยโดนยึดครองโดยต่างประเทศมาก่อน ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยบางทีก็มีการยึดครองโดยประเทศ เช่น ประเทศใกล้เคียงนะครับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าทางแถบยุโรปก็มีตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1นะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ มาเป็นเอกราชหรือว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นตอนแรกเป็นเมืองขึ้นตอนหลังก็กลับมาเป็นเจ้าของประเทศเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เคยถูกเป็นเมืองขึ้นมาก่อน หลักในการทำสงครามนะครับบางทีเนี่ย ประเทศใหญ่ เขาอาจจะใช้ขีปนาวุธพวก อาวุธสงครามอะไรพวกนี้นะครับก็แล้วแต่ อย่างมีข่าวนะครับเมื่อประมาณต้นปีนี้ นะครับถ้าจำไม่ผิดว่า ประเทศจีนเนี่ยออกข่าวมาว่าเขาสามารถ ยึดประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะครับ หมู่เกาะต่างๆเนี่ย ยึดได้ภายใน 5-10 นาทีนะครับไม่ใช่ 5-10 เดือน อย่าเข้าใจผิดนะครับเขาออกข่าวมาว่า เขาสามารถยึดประเทศหมู่เกาะได้ภายใน5 นาทีนะครับ การทำสงครามไม่จำเป็นต้องจัดเตรียมแผนการมากมาย ว่าจะต้องใช้กุนซือฮกหลงฮองซูฮันตก นะครับหรือว่าต้องรวมสุมาอี้เข้ามาด้วย ไม่จำเป็นนะครับบางทีถ้าเราพร้อมเนี่ย เรามี ขีปนาวุธมีกองทัพมีกำลังพลมีพื้นที่ที่มากกว่า นะครับมีหลายสิ่งที่มากกว่ามีประสบการณ์มากกว่าเป็นประเทศที่มี ทรัพยากรสูงเนี่ยการที่เรา ทำสงครามก็จะล่นระยะเวลามากมายมหาศาล ดังนั้นนะครับ ถ้า เราอยากที่จะ ปลอดภัยนะครับก็อย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปท้าทายนะครับ อย่าไปท้าทายต่างประเทศอย่าไปหาเรื่อง ถ้าเรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้เราก็ถอย นะครับ ยิ่งเรื่องศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับ ศาสนานี่ไม่ใช่ประเทศเดียว แต่ว่าบางทีเนี่ยบางศาสนาเนี่ยเป็นร้อยประเทศเลยนะ ดังนั้นเนี่ยทำอะไรเราต้องระวังครับอย่าให้กระทบกระทั่งถึง 1. ประเทศชาติ 2. ศาสนาเรื่องนี้สำคัญ เพราะว่าการที่เราอยู่สุขสบายส่วนตัวเนี่ยมันดีแล้ว แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็เพิ่งผ่านการแข่งขันเอเชียนเกมแล้วก็เอเชียนพาราเกมนะครับ ที่เจ้าภาพก็คือประเทศจีนจัดขึ้นที่หางโจว แล้วก็เมื่อ 2 เดือนนี้นะครับ ทางองค์การโลกยูเนสโกได้เข้ามา แต่งตั้งมรดกโลกนะครับ ให้กับเมืองศรีเทพของประเทศไทย เป็นแห่งที่ 7 ขององค์การโลก นะครับ ให้เป็นมรดกโลก ตอนนี้ก็มีข่าวนะครับ ข่าวของพวกเสียแป้งใช่ไหมที่ทาง วงการเนี่ยตั้งเงินรางวัลไว้1 ล้านบาท ถ้าใครค้นพบเสียแป้งเขาจะให้เงินรางวัล1 ล้านบาท แล้วก็มีเรื่องสสใช่ไหมสสก้าวไกลที่ ทำไม่ดีตอนนี้ถูก ขับไล่ออกจากพรรคไปแล้ว แล้วก็มีเรื่องเงินดิจิตอลนะครับ 10,000 บาทที่จะใช้งบประมาณ 500,000 ล้าน สรุปว่า ปีหน้าประมาณมกราคมกุมภาถึงจะสามารถใช้เงินได้ แล้วก็ยังมีเรื่อง ที่จะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำในเดือนธันวาคม ที่คิดว่าอนุมัติแล้วนะครับ ว่าเดือนธันวาคมเนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ย นายกเขาออกเสนอมาว่าจะ ปรับค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงแรงงานนะครับ คนเรานะครับ เราเก่งเนี่ย เราเก่งเราเป็นอัจฉริยะเรามีความรู้ความสามารถ เราก็ต้องมีคุณธรรมนะครับ การบริหารประเทศเนี่ยหรือว่าการทำหน้าที่การงานในตำแหน่งต่างๆเนี่ย มันจะได้ ประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จสูงๆ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาพูดคุยกับวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2566